พามาดูบูธไฮไลท์ของงานอวแฟร์
ที่เขาฟรีเล่นฟรีทุกอย่าง
ซึ่งในบูธนี้บูธเดียวก็มีถึง 5 นิทรรศการ
นั่นก็คือบูธของบพขค่ะแม่แม่
จะบอกว่างานนี้บพขเขาจะทำให้ทุกคนได้เปิดประสบการณ์ใหม่กับนวัตกรรมจากวิถีไทย
ที่ประสานภูมิปัญญาดั้งเดิมเข้ากับความล้ำสมัยของเทคโนโลยีที่จะทำให้ทุกคนต้องทึ่ง
อย่างโซนแรกกีฬาไทยและความเชื่อโซนเนี้ยแม่เขาจะจำลองเวทีมวยไทย
เชื่อ มีเกม interactive ต่อยมวย
แล้วก็มีบ้านผีอาเซียนด้านนอกเราสามารถที่จะสแกน
ด้าน
QR code ถ่ายรูปเล่นดุกดิกกับผี ด้านในก็จะมี
นี้
Interactive Wall ไฟให้ผีโผล่ออกมามากแม่บอกเลยว่าโซนนี้ห้ามพลาดโซนที่2ดนตรีและศิลปะไทยจะมีการผสมผสานระหว่างดนตรีกับสุขภาพ
แปะ ลำ โซน เขา อีสาน Wellness Soundscape
ห้องทดลองเสียงบำบัดจากวัฒนธรรมอีสานเราไปยืนแล้วมันจะมีเพลงขึ้นโซนที่
เวลา โซน
3 อาหารและสมุนไพรไทยเรื่องราวจากห้องครัวไทยสู่บทใหม่นวัตกรรมโซนเนี้ยเขาจำลองเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งอนาคตผลิตภัณฑ์จากโครงการที่เกิดขึ้นจริงแบบชวนว้าวมากแม่ปากกามีกลิ่นโปรตีนจิ้งหรีดหรือว่าสารสกัดเพิ่มกลิ่นกะเพราอย่างนี้
เรื่อง โซน มี อย่าง โป
ต่อมาโซนคมนาคมไทยเด็กๆจะได้เจอกับรถไฟไทยทำเรือไฟฟ้าและก็สามล้อค้ำคูณนอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆ
เด็ก นอน
เช่นรถไฟรางเบาเรือไฟฟ้าโดรนส่งของจุดถ่ายรูปที่มีวิวรถไฟวิ่งไปเรื่อยๆ
เป็น น่ารักมาก
แล้วโซนสุดท้ายก็จะเป็นพื้นที่จัดแสดงภารกิจในการสนับสนุนทุนวิจัยวิสัยทัศน์ต่างๆของบพขก็เป็นจุดแจกของที่ระลึกในงานให้ด้วยนะแค่บางส่วนของนิทรรศการเองนะแม่ๆ
แล้ว และ นี่ เป็น
งานที่เอมี่ไม่อยากให้เด็กๆพลาดเลยมาสนุกที่บูธบพขกันนะ
รีบ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 สิงหาคม 2568 นี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น
ที่
G ห1เลย